ในโลกนี้นะคะไม่ว่าจะเป็นบนบกหรือทางทะเล ก็ย่อมมีสัตว์ที่เป็นเจ้าแห่งการล่าทั้งนั้น ออร์กาหรือวาฬเพชฌฆาตเป็นสัตว์เลี้ยงลูกด้วยนมขนาดใหญ่ที่อยู่ในวงโลมา พวกมันอาศัยอยู่ในมหาสมุทรทั่วโลก ตั้งแต่อาร์กติกเรื่อยไปจนถึงแอนตาร์กติก รวมทั้งทะเลในแถบเขตร้อนด้วย แม้เราจะเรียกมันว่าวาฬนะคะ แต่แท้จริงแล้ว วาฬเพชฌฆาตเป็นสัตว์เลี้ยงลูกด้วยนมที่อยู่ในตระกูลโลมาต่างหาก วาฬเพชฌฆาตนะคะ เป็นสัตว์ที่มีขนาดใหญ่ที่สุดในวงโอดอนโตซิติ ซึ่งเป็นตระกูลเดียวกับโลมา ตามปกติแล้วการแบ่งแยกวาฬกับโลมานั้น ไม่ได้แบ่งตามขนาดอย่างที่หลายคนเข้าใจ แม้ว่าโลมาจะมีขนาดเล็กกว่ามาก แต่วาฬเพชฌฆาตที่มีขนาดใหญ่โตก็ยังเป็นโลมาอยู่ดี นอกจากนี้ฟันขนาดใหญ่กว่าสี่นิ้วของพวกมัน ก็มีความแตกต่างจากของวาฬอย่างสิ้นเชิง ถ้าสังเกตรูปร่างของวาฬเพชฌฆาตดีๆนะคะ ก็จะเห็นว่ามันมีความเป็นโลมาอย่างชัดเจน ด้วยขนาดตัวที่ใหญ่และกินแทบทุกอย่าง ตั้งแต่นกทะเล ปลาขนาดเล็กไปจนถึงขนาดใหญ่ แมวน้ำ ปลาฉลาม และกินยันวาฬชนิดอื่น และทั้งหมดนี้ก็คือที่มาของชื่อวาฬที่เราเรียกกันนั่นเอง ลักษณะเด่นของวาฬเพชฌฆาตก็คือ มีสีดำบริเวณส่วนหลัง ส่วนอกและท้องจะเป็นสีขาว รวมทั้งบางส่วนของด้านข้างลำตัวและด้านหลังของดวงตาก็จะมีสีขาวเช่นกัน ลำตัวมีขนาดใหญ่และแข็งแรงมาก มีครีบหลังขนาดใหญ่คล้ายกับรูปสามเหลี่ยม ด้วยสูงถึงสองเมตร โดยทั่วไปนะคะ วาฬเพชฌฆาตตัวผู้นั้นจะมีความยาวประมาณ หกถึงแปด เมตร และมีน้ำหนักประมาณ หกถึงเจ็ด ตัน ส่วนตัวเมียนั้นจะมีขนาดเล็กกว่าแต่ไม่มาก ซึ่งวาฬเพชฌฆาตบางตัวนะคะ ก็อาจมีความยาวได้สูงสุดเกือบ สิบ เมตร และหนักได้มากถึง สิบ ตัน ด้วยขนาดและความใหญ่โตนี้ ทำให้วาฬเพชฌฆาตนั้นไม่มีนักล่าตามธรรมชาติ จะมีก็แต่มนุษย์เท่านั้นที่มักจะล่าสัตว์ชนิดนี้ แต่ถึงอย่างนั้นก็ยังมีสัตว์บางตัวที่สามารถต่อกรกับเพชฌฆาตตัวนี้ได้บ้าง จะมีสัตว์ชนิดใดกันบ้าง ไปดูกันได้เลยค่ะ ห้า ฉลามขาว ปลาฉลามขาวนะคะ สืบทอดเผ่าพันธุ์มาจากปลากระดูกอ่อนยุคดึกดำบรรพ์ โดยมีบรรพบุรุษร่วมกับปลาฉนาก ปลาโรนัน และปลากระเบน ฉลามขาวเมื่อโตเต็มที่นะคะ อาจมีความยาวได้ถึง เจ็ด เมตร และหนักได้มากถึง สาม ตัน สีลำตัวด้านหลังนะคะ จะออกเป็นสีเทา ส่วนหน้าท้องจะมีสีขาว บริเวณด้านข้างลำตัวใกล้ศีรษะ จะมีแผงเหงือกสำหรับใช้หายใจ ช่วงชีวิตของฉลามขาวนั้นจะมีฟันหลายชุด และเมื่อฟันซี่ใดซี่หนึ่งหัก รากฟันก็จะฝ่อไป และฟันซี่ใหม่ก็จะงอกขึ้นมาในเวลา สอง สัปดาห์ จริงอยู่ที่วาฬเพชฌฆาตนั้นเหนือกว่าฉลามขาว ทั้งในด้านของขนาดและสติปัญญา และส่วนใหญ่พวกมันก็จะอยู่รวมกันเป็นฝูง ทำให้การโจมตีวาฬเพชฌฆาตนั้นมีความยากขึ้นไปหลายเท่าตัว แต่ฉลามขาวนะคะก็มีโอกาสชนะวาฬเพชฌฆาตได้เหมือนกัน แต่โดยปกติแล้วมันจะมีโอกาสน้อยกว่า แน่นอนมันจะมีโอกาสเพิ่มขึ้นเป็นอย่างมาก หากมันโจมตีวาฬเพชฌฆาตที่อยู่ตัวเดียว และมีขนาดเล็กกว่าหรือตัวเท่ากัน นอกจากนี้แอดคิดว่าวาฬเพชฌฆาตที่ป่วย ก็อาจจะไม่รอดเงื้อมือของฉลามขาวไปได้ ฟันของฉลามขาวนั้นมีขนาดใหญ่และมีความแข็งแรงมาก มันสามารถฉีกเนื้อออกเป็นชิ้นๆได้อย่างง่ายดาย และมีประสิทธิภาพมากกว่าฟันของวาฬเพชฌฆาต แม้วาฬเพชฌฆาตจะมีขนาดใหญ่กว่า เร็วกว่าและฉลาดกว่า ก็ไม่ได้หมายความว่าฉลามขาวนั้นจะไม่มีโอกาสชนะเลย สรุปก็คือปลาฉลามขาวจะสามารถฆ่าวาฬเพชฌฆาตได้ หากวาฬเพชฌฆาตนั้นอยู่ตัวเดียวหรือป่วย และต้องเป็นวาฬที่มีขนาดใกล้เคียงกับฉลามขาวหรือตัวเล็กกว่าเท่านั้น สี่ วาฬสเปิร์ม วาฬสเปิร์มหรือวาฬหัวทุย เป็นวาฬขนาดใหญ่ชนิดหนึ่ง จัดเป็นวาฬมีฟันชนิดที่ใหญ่ที่สุด วาฬสเปิร์มนะคะมีลักษณะเด่นก็คือ มีส่วนหัวที่ใหญ่และยาวมาก เกือบร้อยละสี่สิบของลำตัว สีของลำตัวนะคะจะเป็นสีเทาดำ ผิวหนังจะเป็นรอยย่นตลอดลำตัว ส่วนหน้าผากนะคะจะตั้งฉากตรงขึ้นจากปลายปากบน พวกมันมีท่อหายใจรูเดียว ซึ่งจะอยู่บริเวณส่วนบนเยื้องไปทางด้านซ้ายของหัว ขากรรไกรล่างของพวกมันแคบยาวและเล็กมาก เมื่อเทียบกับขนาดของส่วนหัว มีฟันประมาณ สิบหกถึงสามสิบ คู่บนขากรรไกรล่าง ส่วนขากรรไกรบนนะคะจะไม่มีฟัน แต่จะมีช่องสำหรับรองรับฟันล่างเวลาหุบปากเท่านั้น พวกมันนะคะเป็นวาฬที่พบได้ในทะเลและมหาสมุทรทั่วโลก ในน่านน้ำประเทศไทยนะคะ พบรายงานเพียง สาม จังหวัดเท่านั้น ก็คือพังงา ภูเก็ต และสตูล วาฬสเปิร์มตัวผู้ที่โตเต็มวัยนั้นมีขนาดใหญ่กว่าวาฬเพชฌฆาตมาก จะเป็นการเอาเปรียบมากเกินไป ที่จะจับพวกมันมาต่อสู้กันแบบหนึ่งต่อหนึ่ง ดังนั้นสิ่งที่เราจะใช้เปรียบเทียบก็คือวาฬสเปิร์มตัวเมียนั่นเอง ซึ่งมีขนาดเล็กกว่าตัวผู้ประมาณครึ่งหนึ่ง แต่การที่จะเอาชนะวาฬสเปิร์มตัวเมียได้นั้น ก็ไม่ใช่เรื่องง่ายแต่อย่างใด พวกมันต้องใช้เทคนิคการล่าเป็นฝูง จึงจะสามารถเอาชนะได้ แต่ถ้าเป็นการต่อสู้แบบตัวต่อตัว แม้จะเป็นตัวเมีย การจะเอาชนะได้นั้นก็คงยาก สาม วาฬสีน้ำเงิน วาฬสีน้ำเงินหรือ The Antarctic Blue Whale มันเป็นสัตว์เลี้ยงลูกด้วยนมที่มีขนาดใหญ่ที่สุดในโลก โดยจะมีน้ำหนักมากถึง สองร้อย ตัน หรือประมาณช้าง สามสิบสาม ตัวรวมกัน สามารถมีความยาวได้เต็มที่ที่ สามสิบ เมตร ขนาดของหัวใจวาฬสีน้ำเงินนั้น มีขนาดเท่ากับรถยนต์หนึ่งคัน แค่เฉพาะลิ้นของมันนะคะ ก็มีน้ำหนักเทียบเท่ากับช้างหนึ่งตัวแล้ว วาฬสีน้ำเงินนั้นไม่ได้ถูกสร้างขึ้นมาเพื่อการต่อสู้แต่อย่างใด พวกมันมีดีแค่ในเรื่องของขนาดเท่านั้น เคยมีรายงานว่าวาฬเพชฌฆาตสามารถฆ่าวาฬสีน้ำเงินได้ แต่ไม่ใช่แบบหนึ่งต่อหนึ่ง วาฬเพชฌฆาตนะคะจำเป็นต้องมีมากกว่า ห้าถึงหก ตัว จึงจะสามารถเอาชนะวาฬสีน้ำเงินได้ ดังนั้นถ้าเป็นการต่อสู้แบบตัวต่อตัว วาฬสีน้ำเงินกินขาดอย่างแน่นอน สอง วาฬหลังค่อม ลักษณะร่างกายของวาฬหลังค่อมนั้นจัดว่าเป็นสัตว์น้ำจำพวกวาฬที่มีขนาดใหญ่เป็นลำดับที่แปดในบริวารวาฬทั้งหมดในโลกโดยน้ำหนักของมันนะคะอาจมีได้มากถึง สี่สิบห้า ตัน และก็อาจยาวได้ถึง ยี่สิบห้า เมตร อย่างที่เราทราบกันดีนะคะว่าปลาวาฬนั้นเป็นสัตว์เลี้ยงลูกด้วยนมเลือดอุ่น แต่มาอาศัยอยู่ในท้องทะเลและมหาสมุทรที่กว้างใหญ่ ปลาวาฬนั้นถึงแม้จะมีลักษณะรูปร่างคล้ายกับปลา แต่แท้จริงแล้วนะคะมันไม่ใช่ปลาแต่อย่างใด พวกมันมีมากมายหลายชนิด อุปนิสัยการกินของแต่ละสายพันธุ์ก็จะแตกต่างกันออกไป เพราะวาฬบางตัวนะคะก็จะกินสัตว์น้ำขนาดเล็ก แต่บางตัวก็จะกินสัตว์น้ำขนาดใหญ่ อย่างเช่นสิงโตทะเล แมวน้ำ หรือวาฬด้วยกันเองอย่างเช่นวาฬเพชฌฆาต แต่ก็ไม่ใช่ว่าสัตว์น้ำขนาดเล็กจะเป็นฝ่ายหนีอย่างเดียว ด้วยที่ว่าผืนน้ำและผืนดินทุกผืนนั้นย่อมมีผู้ปกป้อง และในผืนน้ำแห่งนี้ ผู้ปกป้องที่ว่าก็คือวาฬหลังค่อม วาฬหลังค่อมนั้นเป็นวาฬขนาดใหญ่ที่คอยปกป้องสัตว์น้ำที่มักจะตกเป็นเหยื่อของวาฬเพชฌฆาต ดังนั้นถึงแม้มันจะไม่สามารถฆ่าวาฬเพชฌฆาตได้ แต่มันก็สามารถไล่พวกมันออกไปได้อย่างแน่นอน หนึ่ง หมึกโคลอสซัล หมึกโคลอสซัลหรือหมึกมหึมา แค่ชื่อนะคะก็แสดงให้เห็นว่าพวกมันมีขนาดใหญ่จริงๆ โดยหมึกชนิดนี้ยังมีเรื่องที่มนุษย์ไม่รู้อีกมากมาย ทั้งในเรื่องของขนาดโตเต็มวัยที่แท้จริง อาหาร หรือจำนวนของพวกมัน แต่ถึงอย่างนั้นนะคะ มันก็เป็นหมึกสปีชีส์ที่มีขนาดใหญ่ที่สุด เท่าที่มนุษย์เคยค้นพบ วาฬเพชฌฆาตนะคะมักจะอาศัยอยู่บริเวณผิวน้ำเป็นส่วนใหญ่ ส่วนโคลอสซัลเป็นสัตว์น้ำลึก ดังนั้นมันจะไม่ขึ้นมาอย่างแน่นอน หากมันไม่ได้เจ็บป่วยหรือใกล้ตาย อย่างไรก็ตาม หากพวกมันมีโอกาสได้พบกันจริงๆ วาฬเพชฌฆาตก็อาจจะเอาชนะหมึกชนิดนี้ได้ แต่ต้องเป็นการล่าแบบเป็นฝูงเท่านั้น เนื่องด้วยขนาดที่อาจยาวได้มากถึง สิบสี่ เมตร ทำให้การต่อสู้แบบหนึ่งต่อหนึ่งนั้น แทบเป็นไปไม่ได้เลยที่วาฬเพชฌฆาตจะสามารถเอาชนะได้ ทุกคนมีความคิดเห็นอย่างไรกันบ้าง คอมเมนต์ไว้ใต้คลิปนี้ได้เลย แล้วเจอกันใหม่ในคลิปหน้า ขอบคุณทุกคนที่รับชมจนจบ